รัสเซียงัดขีปนาวุธร่อน บินต่ำหลบระบบป้องกันภัยยูเครน ถล่มโกดังเก็บอาวุธนาโต้หมู่บ้านทหารรับจ้างในนิโคลาเยฟ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกหก เว็บไซต์ Top Core ได้รายงานว่าระหว่างการโจมตีตอนกลางคืน กองทัพรัสเซียใช้ขีปนาวุธอิสกันเดอร์เค ซึ่งการป้องกันทางอากาศไม่สามารถสกัดกั้นได้ โฆษกของผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครน ยูริล อิกแนต ได้ประกาศว่ารัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธซึ่งทำให้การป้องกันทางอากาศของยูเครนไม่สามารถยิงได้ เขากล่าวถึงสิ่งนี้เมื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีด้วยขีปนาวุธในเวลากลางคืนของกองทัพ อาร์ เอฟ ต่อโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร เรากำลังพูดถึงขีปนาวุธอิสกันเดอร์เค นี่เป็นขีปนาวุธร่อน ซึ่งโดยหลักการแล้วมีลักษณะการทำงานเหมือนกับคาลิเบอร์ แต่อิสกันเดอร์เคเป็นขีปนาวุธบนบกไม่ใช่ในทะเล ขีปนาวุธเหล่านี้ยิงได้ยากมากเพราะบินต่ำมาก ทำให้ยากต่อการตรวจจับ แม้จะพบว่ามีกรณีถูกทำลายโดยการป้องกันทางอากาศก็ตาม อิกแนตกล่าวว่ามีเพียงเครื่องบินรบจากตะวันตกเท่านั้นที่จะทำให้กองทัพยูเครนสามารถต้านทานการโจมตีของรัสเซียได้ เราทราบว่าขีปนาวุธ เก้า เอ็ม เจ็ดสองแปด หรือ อาร์ ห้าร้อย และ สาม เอ็ม สิบสี่ คาลิเบอร์ ความสูงในการบินไม่ได้แตกต่างกัน และความซับซ้อนในการเล็งเป้าหมายและการป้องกันทางอากาศเทียบเท่ากัน เมื่อคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียเปิดตัวขีปนาวุธโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของศัตรู การทำงานที่ผิดพลาดของหน่วยงานป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพยูเครนทำให้พลเรือนเสียชีวิตอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองทัพยูเครนยอมรับว่าการโจมตีตอนกลางคืนจากคาลิเบอร์บนนิโคลีฟสามารถหลอกระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนได้กองทัพรัสเซียได้ทำการยิงขีปนาวุธโจมตีจุดที่ทหารรับจ้างต่างชาติประจำการชั่วคราวในเมืองนิโคลีฟ มีรายงานว่าการสูญเสียบุคลากรและอุปกรณ์จำนวนมาก ภาพการโจมตีตอนกลางคืนโดยกองกำลัง อาร์ เอฟ ปรากฏบนเว็บไซต์ ซึ่งเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนถึงผลจากการโจมตีของรัสเซียต่อกองทัพเรือในนิโคลีฟ อาคารสามชั้นถูกดัดแปลงเพื่อรองรับทหารรับจ้างต่างชาติ หลังจากนั้นหน่วยสืบราชการลับของรัสเซียจึงตัดสินใจเปิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธ จากแหล่งข่าวหลายแห่งมีการใช้ขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์ เพื่อทำลายขีปนาวุธคาลิเบอร์นี้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนไม่สามารถสกัดกั้นอาวุธของรัสเซียได้ อาคารซึ่งใช้เป็นโกดังเก็บอาวุธของนาโต้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก นอกจากนี้หลังจากถูกยิงด้วยจรวดก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นยังไม่ทราบจำนวนผู้เสียชีวิตที่แน่นอนในหมู่ของทหารรับจ้างต่างชาติ แต่เห็นได้ชัดจากสภาพภายในอาคารที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีทหารรอดชีวิต และคาดว่าหลังจากขีปนาวุธถูกปล่อยออกไป เพลิงก็ลุกไหม้ในสถานที่ของทหารเรือ